BYD Dolphin ตัว Standard สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ในตำแหน่งคนขับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาชมกันครับ เริ่มต้นที่เบาะนั่งที่ผมนั่งอยู่นะครับ ปรับ หก ทิศทางครับ ขึ้นลงเข้าออกแล้วก็ปรับเอนได้นะครับ แต่จะเป็นปรับแมนนวลครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ตัวกระจกประตูนะครับ กระจกหน้าต่างประตูนะครับ เป็น auto one touch แค่หนึ่งบานบานคนขับนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งขวานะครับ มีไฟหน้าแบบ auto ให้ด้วย ฝั่งซ้ายเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับ พร้อมใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ การควบคุมใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะ และก็ด้านหน้าครับ ฝั่งขวาครับ ควบคุมเครื่องเล่นเพลงครับคำสั่งเสียงต่างๆนะครับ หรือว่าควบคุมหน้าจอมิเตอร์ตัวเล็ก ห้า นิ้วตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายครับ กล้องมองภาพรอบคันนะครับ หมุนจอนะครับ ตัว Intelligent Cruise Control Adaptive Cruise Control ระยะห่างจากรถคันข้างหน้าครับ แล้วก็ถัดลงมาครับก็จะเป็นตำแหน่งของเกียร์ครับผลักขึ้นเป็น R N แล้วก็ D นะครับ P ใช้กดด้านข้างครับ โหมดการขับขี่ครับ โหมดหิมะทางลื่นครับ การ regen ไฟครับ มี Standard กับ High ไฟฉุกเฉินครับ Air Auto เปิดปิดแอร์ไล่ฝ้าด้านหน้า volume เพิ่มลดเสียงหรือว่ากด mute เสียงเข้าไปก็ได้ครับ ตำแหน่งของเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ครับ ตำแหน่ง อี เอส ซี Off นะครับ พื้นที่เก็บของด้านล่างตรงนี้อีกนะครับ มีลิ้นชักตรงนี้อีกนะครับ มี power outlet ยู เอส บี A ยู เอส บี C นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตัวเสียบ micro เอส ดี card นะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ควบคุมแอร์ ควบคุมการตั้งค่าของตัวรถ แล้วก็สื่อเครื่องเล่นต่างๆนะครับ และนี่ก็คือตำแหน่งของคนขับ BYD Dolphin ตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ